มีเคสที่ว่าพี่นะคะ แกะกล่องใหม่จากตัว masterart ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าหมึกมันไม่ติดนะคะ ตั้งแต่ในกล่องแล้วนะคะ ไม่ได้เกิดจากการเปิดฝาเองทิ้งไว้ เดี๋ยววันนี้นะคะจะลองเอาเทคนิคของน้องคนนี้มาลองใช้ดูนะคะ ว่าจะได้ผลหรือเปล่า ก็คือให้เอาชุบน้ำได้ผลเนี่ยไปทำแล้ว มาเราดูกันเลย อ๋อ เป็นสีเขียว น่าจะตัวนี้ คิดว่า พอจุ่มเสร็จแล้วมัน อันนี้ขึ้นมาเลยอะ มันดูช่วยได้ทุกคน เฮ้ย มันได้ผล แกน้องเขาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเวอร์ เฮ้ยด้วยความว่าพู่กันเขาก็มีสีอยู่ข้างในใช่ปะทุกคน มันอาจจะแห้งจากบริษัทมาแต่ไม่เป็นไรนะ เพราะถ้าเราไปชุบน้ำปุ๊บใช่ปะ เนี่ยลองจุ่มน้ำดู ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความสีฟุ้งๆออกมานิดหน่อย แล้วเราก็เนี่ยค่ะทุกคน เอามาลงได้ปกติเลย หุย เฮ้ย Amazing มากเลยอะ ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้ และฉันเองก็ไม่รู้ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องจินตนามากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเปิดโลกให้เรา แล้วก็ใครนะคะที่ใช้เราไม่ติดนะคะ พวกตระกูลปากกาอะคริลิกลองไปจุ่มน้ำดู มันอาจจะทำให้ สีที่มันแห้งที่เกิดจากโรงงาน หรือจากที่เราเปิดทิ้งไว้ กลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งแกมันเลิศ ยกเว้นถ้าหมึกมันแห้งไปเลยนะแบบหมึกหมดไปเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ ขอให้คลิปนี้แมสแล้วก็นะคะทำให้น้องจินตนาเป็นที่รู้จักนะคะ ว่าน้องเขาเก่งมาก